ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสรุปนะฮะ หวยงวดประจำวันที่ 30/12/64 ให้สมาชิกได้รับชมกันก็จะเป็น นะครับ ชุดสรุปในงวดสุดท้ายของปีนี้ก็คือ นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะงวดสุดท้ายในปีนี้นะครับปี 2564 นะสมาชิกนะก็ผมได้จับคู่ชุดไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะก็จะมาชุดสรุปบนสรุปล่างนะครับ สรุปบนสรุปล่าง2ตัวบน3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็นะครับ ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะก็มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะรวมทั้งชุดสรุปนี้ นะครับผมก็ให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางอยู่ที่ตัวของสมาชิกจะชอบนะชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบ ตามที่ผมคำนวณออกมาก็ให้สมาชิกมองผ่านๆไปได้เลยนะสมาชิกนะกล้องไม่โฟกัส นะครับมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ชุดสรุปบนนะตัดแต้มทำอะไรเรียบร้อยนะครับก็ได้ตามนี้เลย8คู่ชุดนะสมาชิกนะ ได้8คู่ชุด นะครับก็จะได้17 27 37แล้วก็28 47 57แล้วก็18แล้วก็38นะสมาชิกนะก็ได้8คู่ชุดนี้นะครับสมาชิกนะ ก็ เดี๋ยวมาเน้นกันนะฮะ8คู่ชุดนี้ผมจะเน้นไปแค่3ชุดนะสมาชิกนะเน้นไป3 4ชุดประมาณนี้นะฮะจาก8ชุดก็จะเน้นไป3ประมาณ3หรือ4ชุดนะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับอ่ะมาจาก3ตัวบนนะสมาชิกนะก็ผมได้ตัดแต้มทำอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะสมาชิกนะ ก็ได้แต่เขียนเอาเลย อ่ะ3ตัวบนมาจับ นะครับ มี นะ ครับ217นะครับสมาชิกนะแล้วก็137นะครับ ที่ได้แต้มแล้วก็157นะฮะ แล้วก็527 นะครับ4ชุดนี้นะฮะ3ตัวบน4ชุด นะครับสมาชิกนะ อ่ะเดี๋ยวไป ชุดสรุปล่างกันต่อนะสมาชิกนะสรุปล่างกันต่อ นะครับ ก็ไปสรุปล่างกันต่อนะฮะเดี๋ยวค่อยมานะครับเดี๋ยวค่อยมาเน้นให้นะสมาชิกนะสรุปล่างนะครับ ผมก็นำมาจากชุดนะครับที่ผมเคยลง9ชุดที่ผมเคยลงให้สมาชิกไปก่อนหน้านี้นะสมาชิกนะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมี ผมนำมาให้แค่6ชุดนะฮะ ก็จะมี52นะครับ57นะครับ59แล้วก็94นะครับ97แล้วก็92นะครับ ผมคัดมาให้6ชุดนะสมาชิกนะเดี๋ยวมาเน้นกันนะครับ ข้างบนนี้ก็เดี๋ยวมาเน้นกันนะฮะผมจะไปเน้นที่ตัวไหนนะสมาชิกนะก็ งวดนี้นะสมาชิก นะครับงวดประจำวันที่ เดี๋ยวค่อยมาเขียนกันงวดประจำวันที่นะสมาชิกนะ ครับงวดประจำวันที่ เห็นชัดไหมฮะสมาชิก นะครับ งวดประจำวันที่30นะฮะทับ12/64นะครับงวดสิ้นปีนะสมาชิกนะ ครับก็จะเป็นงวดสิ้นปี นะครับก็ผมก็หวังว่านะงวดนี้ จะพาสมาชิกนะฮะ ไปถึงฝั่งฝันนะฮะเพราะว่า นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะผมก็ หวังอย่างยิ่งว่า นะฮะ หวยที่ผมคำนวณมานะครับ ก็จะไปตรงกับกองสลากออกนะสมาชิกนะก็หวังอย่างนั้นเพื่อจะได้ให้ สมาชิก มีเงินมีทองนะฮะจับจ่ายใช้สอยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะสมาชิกนะก็ มาเน้นกันนะสมาชิกนะ อ้าวยังสินะครับ ตัวเด่นก่อนนะฮะ สมาชิกนะเด่นบนนะฮะสมาชิก1ฮะ1กับ7นะฮะเด่นล่างนะฮะ 5 กับ 9นะสมาชิกนะเดี๋ยวมาเน้นกันเจาะตัวไหน นะครับ อ่ะ สำหรับ2ตัวบน นะครับผมเน้นไปที่17 27 37นะครับสมาชิกนะ ครับ ผมเน้นไป3ชุดนี้นะสมาชิกนะ ครับ3ตัวบน ผมเน้นไปที่ชุดนี้ นะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับผมเน้นแค่2ชุดนะสมาชิกนะถ้าสมาชิกเห็นเป็นตัวอื่นใน8ชุดนี้ นะครับสมาชิกก็นำไปพิจารณาเอา นะครับ47นี้ก็สวยนะฮะแต่ นะครับผมให้ไว้เป็นรองนะสมาชิกนะเพราะ47นี้ หวยค่อนข้างจะออกยากนะฮะ ก็มี17 27 37นะฮะที่ ได้แต้มคัดแต้มผมนะฮะได้แต้มมากที่สุดนะสมาชิกนะ4ชุดก็มี เลข3ตัวนะครับ4ชุดก็จะมี3ตัวบนนะฮะ217 137แล้วก็157 527นะสมาชิกนะผมเน้นไปที่217กับ137นะสมาชิกนะ ครับ <coughs> นะครับสำหรับชุดสรุปล่าง นะครับ ดึงมาจาก8ชุดนะฮะก็ผมดึง52 57แล้วก็59 94 97แล้วก็92นะฮะ ผมมาเน้นนะครับเน้นตัวไหน สมาชิกเน้น 52กับ97นะได้เขียนไว้แล้วเน้น52นะครับกับ97นะครับ2ชุดนะฮะ ถ้าใครไม่ชอบ2ชุดนี้ก็57 59 92แล้วก็94นะครับเน้นมาให้แค่6ชุดแต่เน้นจริงๆส่วนตัวก็คือ52กับ97นะสมาชิกนะสำหรับ2ตัวล่าง นะครับ <coughs> นะครับช่อง นะครับเขียนไว้ก่อนช่อง ประจำช่อง แอดทร นักคำนวณนะสมาชิกนะ สรุป นะครับก็สรุปตามนี้ช่องแอดทรนักคำนวณนะสมาชิกนะอ่ะ ไปเน้นนะสมาชิกนะ วันนี้ นะครับจะไปเน้นตัวไหนดี สมาชิก1หรือ7นะครับ 2ตัวเลยนะสมาชิกอันนี้ก็2ตัวเลย นะฮะ กลัวไม่เน้นให้นะสมาชิกนะ ครับก็เป็นคู่เลยนะฮะเนี่ยผมเป็นคู่เลย นะฮะนี่ฉะนั้นผมก็ไม่เน้นนะล่างก็เป็นคู่เลยก็ไม่เน้นเหมือนกันนะสมาชิกนะก็ตามนี้ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นนะสมาชิกนะ ครับตัดแต้มอะไรมาให้เรียบร้อยชุดสรุปบน ชุดสรุปล่างช่องแอดทรนักคำนวณตามนี้เลย นะครับสมาชิกนะ ก็เน้นตัวที่ผมดอกจันไว้ นะครับ3ตัว2ตัวก็เน้นที่ผมดอกจันไว้นี้ นะครับ2ตัวล่างก็เน้นที่ผมดอกจันไว้นะครับใครมีงบน้อย อันนี้คือส่วนตัวผมนะฮะถ้าบุญมีวาสนาส่ง นะครับ ร่วมกันนะครับก็คงจะมี รวยๆเฮงๆปังๆสำหรับงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะสมาชิกนะ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณนะครับ <coughs> ขอโทษขออภัยสมาชิกนะฮะ <coughs> นะครับ ก็ช่วงท้ายๆนะก็มาฟังคำเตือนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถูกผิดชุดสรุปนี้ผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะทุกสูตร นะครับผมได้ทำดีที่สุดแล้วนะสมาชิกนะ ครับ ได้ทำตัดแต้มอะไรของผมนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เอามาทวนกันใหม่นะสมาชิกนะ2ตัวบน10หน่วยบนนั่นแหละฮะ17 27 37 28แล้วก็47 57 18แล้วก็38นะครับ ชุด3ตัวบน4ชุดดึงเด่นมานะครับ217 137นะครับ157แล้วก็527เน้นที่217กับ137นะ2ตัวบนเน้นที่17 27 37นะ2ตัวล่าง6ชุด <coughs> ดึงมาจาก8ชุดนะฮะก็มี52 57 59แล้วก็94 97 92นะฮะเน้นที่52กับ97ล่าง ส่วนตัวเด่นบนนะฮะ1กับ7นะฮะตัวเด่นล่างก็คือ5กับ9นะสมาชิกนะก็ขอให้สมาชิกโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องแอดทรนักคำนวณ นะครับพรุ่งนี้ นะครับวันที่28นะครับก็จะเป็นสูตรเสริมให้จะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามช่องด้วยนะสมาชิกนะขอบคุณครับ